สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ ลาภปากอีกแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะพีพามาโดนของชอบของโปรด
เป็นรอบที่สาม
เป็นรอบที่สามไม่ รอบสองคือไม่ได้กินอันนี้ แต่รอบแรกคือกินอันนี้แล้วคือแบบ คือดีที่สุดดีมากอ่ะ ก่อนที่ทุกคนจะตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะคะ เราจะให้กล้อง follow ค่อยๆลงไปนะคะ นี่ นี่ เห็นปูยักษ์ไหม นี่คือขนาดไซส์เท่าใหญ่กว่ามือนะ ไซส์นี้เนี่ย อยู่ที่ราคาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็รอบรอบแรกคือกินแบบกรุบกริบตัวละเจ็ดร้อยก็ฟิน กินคนเดียวโอเค แต่ว่าวันนี้อยากกินแบบตัวใหญ่ นะ
อืม
ก็มาดูคือน้ำจิ้มซีฟู้ดมันอร่อยมากนึกออกป้าเราเห็นไข่ปะไข่ส้มๆ อันนี้คือปูดองค่ะ หลายคนถ้ายังไม่รู้จัก อันนี้คือปูดองนะคะ ปูดองก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือกินกับข้าวสวยคือแบบ
อืม
นึกออกปะคือแบบดีมาก แล้วข้าวสวยเขาอะคือมัน มันดีอะมันไม่เหมือนร้านอาหารทั่วไปคือข้าวสวยแบบพรีเมียมมากๆโอเค
เล่อันนี้อีกอย่างหนึ่งทีเด็ด
แล้วก็วันนี้นี่ ค่ะอันนี้มาแล้วหอยนางรมยักษ์นะ แล้วก็มีไข่แซลมอนข้างบน
อ่ะตรงนี้สวย
ได้ยินเสียงฟังไป
นางรมยักษ์
แล้วก็ไข่แซลมอนเดี๋ยวเราจะกิน
อืมอ่ะชิมชิม
กินคนละตัว แต่ว่าตอนนี้จะ โซโล่อันนี้ก่อน แล้วก็วันนี้ขอให้พี่พีทกินด้วยนะคะ โอเคนะ นี่เดี๋ยวเขี่ย อันนี้คือของชอบนาทีนะคะ คือกระเทียมนะ ไม่ใช่อันอื่น กระเทียมคือของชอบนาที วางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไข่อ่ะมันเยอะมาก คือเนี่ยขนาดช้อนกับขนาดกระดอง
อืม
คือมัน มาคำแรก ก็คือจะกินให้ดูกินโชว์นะคะ วันนี้รู้สึกว่าน้ำซอสมันจะน้อยนิดนึง อันนี้มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่อ่ะ ความชอบให้มันเป็นแบบ
งั้นก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง
วุ้นๆนิดนึง เออ แต่ว่า
แต่หอยนี่ สุดยอดมากนะ
นี่แล้วเราก็กวาดนะ กวาดอันนี้มา
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด จริงๆรู้สึกว่าน้ำจิ้มจะน้อยนะคะวันนี้
ขอเขาใหม่ไหม
เดี๋ยวจะขอน้ำจิ้มเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะฟาดคำแรกเข้าไป อืม ก็
อืม
ตามด้วยข้าว จริงๆมันเหมือน มันดีมากเลยกินกับข้าวสวยอะแล้วข้าวสวยอร่อย
อืม ปกติเราจะไม่ค่อยรีวิวอะไรมากนะ ถ้าแบบว่าไม่นี่
ต้องบอกว่าเด็ดมาก
นี่ อันนี้ที่อยากกินนะ
วันนี้ก็สั่งแบบพิเศษหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อันนี้ คือเป็ด เป็ดย่างใช่ปะตัวเอง
เป็ดพะโล้
พี่ขอไอ้น้ำ น้ำซีฟู้ดเยอะเยอะ ถ้วยหนึ่ง
เป็ดมาดูดูเป็ดหน่อย
ดูเป็ดนะคะ ก็ เป็นเป็ดพะโล้จริงๆร้านนี้ก็ขึ้นชื่อคือปกติ เมนูที่เราจะสั่งก็คือ เป็ดทอดกะเพรากรอบ
อืม
อร่อยมาก
อืม
แต่ว่ามันสองรอบแล้วไงก็เลยเปลี่ยนบ้าง
อืม
โอเค
อ่ะรีวิวเป็ดหน่อย
ตอนนี้ ก็คือเดี๋ยวเรา ชิมให้ดูหนึ่งตัวไหม แบบสดๆ พร้อมนะคะ
เป็นไง
อืม
ผ่านไหม
ขอบคุณค่ะ เนาะ อันนี้มาละขอราดเพิ่ม
ใจเย็นนะ อย่าราดทั้งหมดนะ
โอเค โอเคนะแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็วางไว้ คืออยากให้ปูมันละลายกว่านี้เพราะว่าไม่ชอบกินเป็นแบบ
ต้องรอแป๊บหนึ่งกินกินกินข้าว
เกล็ดน้ำแข็งบ้างนะคะ ก็เดี๋ยว มีกับข้าวอีกอย่างหนึ่งไหมอะไรนะ
มี
อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ
ผักบุ้ง
อืมผักบุ้งยำ
กรอบ
ผักบุ้งกรอบยำ ก็เดี๋ยวรอรอดูผักบุ้งอีกอย่างหนึ่งไหม ตอนนี้ก็ป้อนน้ำพริกก่อนเลยนะคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังแป๊บหนึ่ง น้ำเต็มพุงเลย
เอาเหรอ
กินก่อนเลยเนี้ย
ไม่เป็นไรคำนี้เสียสละ
ไม่เป็นไร เออกินก่อน
เสียสละกินก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวชิมกับข้าวเนาะ
อืม
แต่ว่ามันต้องใส่อันนี้นิดนึงไหม
ลองดูลองดู
อันนี้มันน้ำจิ้มอะไรไม่รู้อะ อืมออก เปรี้ยวๆหวานๆไม่หวานมาก เป็นน้ำจิ้มที่ไม่เคยกิน อ่ะมาคำนี้นะคะ อืม อืม
นี่มาอีกอย่างแล้วที่อยากกินนะ
อืม
โอ้โห
ขอบคุณค่ะอืม เนี่ย ยำผักบุ้งกรอบนะคะนาพีนะคะ
สุดยอด
วันนี้เรียกว่าแน่นมาก
แน่นมาก โอเคไม่ถ่ายแล้วกินดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่า โอเวอร์ออลแล้วควรหรือไม่ควร
โอเค